ไม่ให้ประกันตัวน้องไข่เน่า กรณีทำคลิปลง OnlyFans จากกรณีที่ตำรวจไซเบอร์นะครับได้นำกำลังพร้อมหมายศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับเข้าไปจับกลุ่มตัวน้องไข่เน่านะครับพร้อมกับแฟนหนุ่มที่มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะฮะได้ผลิตสื่อลามกอนาจารทำคลิปวิดีโอมีเพศสัมพันธ์ลงในเว็บไซต์ OnlyFans นะครับผมโดยจับกุมได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะฮะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาก่อนจะควบคุมตัวมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบชสอทนะฮะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะครับวันนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับพลตำรวจตรีการตพงษ์ชัยรุ่งเรืองนะครับผบกสอทสองเปิดเผยว่าจากการสอบสวนน้องไข่เน่ากับแฟนหนุ่มนะครับยังคงให้การภาคเศษนะครับโดยยอมรับเพียงว่า เป็นผู้ผลิตวิดีโอลามกอนาจารแต่ปฏิเสธในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ในลักษณะว่าไม่ได้มีเจตนาจะเผยแพร่นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะจากพฤติกรรมและลักษณะการลงคลิปในเว็บไซต์ OnlyFans นั้นจะให้สมาชิกสมัครเข้าไปเพื่อรับชม ก็ถือว่าแสดงถึงเจตนาที่จะเผยแพร่ให้คนมารับชมเป็นความผิดชัดเจนเบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหาผลิตสื่อลามกอนาจารและนำเข้าข้อมูลลามกสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ ด้านพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะครับผบชสอทยืนยันว่า พนักงานสอบสวนจะไม่ให้ประกันตัวอย่างแน่นอน นะครับและจะนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดสมุทรปราการครับเนื่องจากเล็งเห็นว่าพฤติกรรมของน้องไข่เน่าไม่เหมาะสมต่อเยาวชนอย่างยิ่งมีการชักชวนเยาวชนให้มาติดตามชมคลิปอนาจารในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับที่เป็นสาธารณะเข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีเป้าหมายที่จะขยายช่องทางในการเผยแพร่ไปลงในเว็บไซต์ YouTube และ Twitter ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของเว็บไซต์ OnlyFans นะครับเป็นเพียงเว็บไซต์สื่อกลางที่เปิดให้ผู้ผลิตสื่อนำคลิปของตนเองมาลงจึงไม่ถือว่ามีความผิดนะครับดังนั้นจึงยังไม่มีการประสานงานให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส นะครับปิดการเข้าถึงเว็บไซต์ แต่เป็นผู้ผลิตสื่อเองที่นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ใช้ในการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารซึ่งทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็อยู่ระหว่างเฝ้าระวังติดตามใกล้ชิดครับหากพบว่ามีคนไทยที่ผลิตสื่อลามกมาเผยแพร่เช่นนี้อีกก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นกันรวมถึงประสานทางเว็บไซต์ OnlyFans ให้สั่งปิดช่องนะครับของผู้ผลิตสื่อเป็นรายบุคคลไปครับผม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ